เอาเรื่องไหลกันไปต่ออีกครับผมอีก 5,000 จะได้หรือโอ้โหมันบอกเข้าว่ามันเป็นจังไดวะ อีพออีแม่คร่อยครับผมจัดไปดีครับจังหวะนี้ 18,000 บาท กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาครับผมวันนี้อยู่กับเกม Hawaiian Tiki ครับผมไป สวยๆงามๆกันสักเล็กน้อยครับท่านใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมเดี๋ยวจัดให้แล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตจัดไปแปลกๆหน่อยแล้วกันนะครับผม30หมุนกันไปก่อนนะจ๊ะยังไงหรือเปล่า เอาหน่อยเว้ย โต๊ะเข้าอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะผมไป ยังไงครับผมจังหวะนี้ไหลกันไปต่อผมวายมาสวยๆงามๆแรงจังหวะนี้ไม่เข้าอีกแล้ว แล้วไอ้ว่าจะได้ต่อไม่เข้า แล้วยังไงต่อล่ะครับท่านสวยๆงามๆแรงจังหวะนี้มีอะไรกันอยู่ ขออีก ไว้เต็มเต็มเข่งหน่อยดิไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย ไหลหน่อยดีไหลหน่อยดี มาหัวใจได้อยู่ สวยๆงามๆกันไปครับผมสำหรับใครนะผมที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนนะครับผมก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ จังหวะนี้ไหลกันไปก่อนดีครับท่านแล้วว่าจะได้ต่อ ไม่มีเข้าว่ะ ไม่มีครับผมไม่เป็นอะไรถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่ผม เอาหน่อยเอาหน่อย แล้วว่าจะได้ผมมาไหลอีกนิดนึงหน่อยดิ เกินไปจังหวะนี้ผมวายไหลกันไปต่อ ขออีกนิดนึงไม่เข้าได้ไงวะเนี่ยได้โยมจังหวะนี้สวยๆงามๆ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยละกันนะผม สวยๆหนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อยผมจังหวะนี้วายมาถึงอยู่ไหลอีกนิดนึงล่ะครับท่านได้ และจังหวะนี้ไม่เข้าได้ไงครับผมไปดิ ยังไงกันต่อ แล้วไอ้ว่าจังไดกันต่อผมจังหวะนี้หนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อยไหลกันไปต่ออีก ขออีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงเฮ้ย จะขาดทุนแล้วนะเนี่ย ไปกันหน่อยเว้ยเอาแล้วจังหวะนี้ผมเข้าฟรี12หมุนสวยงามพระรามเก้าผมจัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้ร่ม ไอ้ว่าจะได้ต่อ มีมาต่อไหม ยังไง เฮ้ย เอาแล้วว่ะ จังหวะนี้เกี้ยงพุงแน่นอนนะผมจัดไปจังหวะนี้วายไหลกันอยู่ไม่เข้าได้ไงวะ เกินไปละบางทีอะไอ้ว่าจังไหน ไหลอีกนิดนึงหน่อยดิ ยังไงครับท่านโอ้ยเกิน วายต่อกันมาอีกโอ้โหวายก็ไม่เข้าอะไรวะ ยังไงครับเนี่ย เกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ แล้วจะได้ต่อผมเอาแล้วมีบวก4ผมสวยงามพระราม8จังหวะนี้เข้าฟรีมาอีก1รอบครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับผมกดไปเลยจ้ายังไงก็เข้าผม บวกมาอีก12หมุนนะผมสวยๆงามๆกันไป จังหวะนี้เป็น13หมุนยังไงก็เข้าให้หน่อยแล้วกันนะผม2หมุนแล้วนะแล้วก็ไหลกันไปต่ออีกครับผม มีมาต่อไหม ขอต่อหน่อยอีกนิดนึงครับผมไม่เข้าได้ไงวะ เกินไปว่ะบางทีอะ บางทีก็เกินไปอยู่นะโอ้โหสาววายมารอ แล้วจังหวะนี้วายมาเต็มๆ2ช่อง แล้วไอ้วายจากไหนต่อไหลกันไปต่อดีครับจังหวะนี้บวกเข้ามาอีก4หมุนนะผม4ฟรีกันไปดีจ้า ยังไงครับผมสวยๆงามๆกันไปหน่อยดิ ยังไม่เข้าเลยนะเนี่ยมาดิครับจังหวะนี้ 13,000 บาท เอาเรื่องไหลกันไปต่ออีกครับผมอีก 5,000 จะได้หรือโอ้โหมันบอกเข้าว่ามันเป็นจังไดวะ อีพออีแม่คร่อยผมจัดไปดิครับจังหวะนี้ 18,000 บาท แรจังหวะนี้กดกันไปสักหนึ่งทีไม่เข้าหรอไม่เข้าหรอ เกินไปหรือเปล่า ไม่น่ารีบกดเลย ยังไงครับท่านโอ้โหไม่เข้าจริง และจังหวะนี้โอ้โหสาววายมายังไงเนี่ยครับท่านสับปะรดกันไปอีกครับท่าน 10,000 บาทนะผมสวยๆงามๆแล้วจังหวะนี้จัดกันไปอีก 10,000 สวยงามพระราม8แล้วไหลกันไปต่ออีก 5,700 ได้อยู่นะจ๊ะจังหวะนี้สวยๆงามๆกันไปดิครับถือว่าได้ถือว่าโดนนะผมจังหวะนี้เอาเรื่องกันอยู่นะจ๊ะทำเป็นเล่นไป วายไหลมา วายไหลไปต่ออีกก็ผมเหลือ4หมุนสุดท้าย ยังไงผมมาดิครับจังหวะนี้เต็มๆช่องกันไปมาดิครับสับปะรดอีก 7,000 จังหวะนี้ถึงแสนแน่นอนแสนแน่นอนครับท่านมาดิครับ 12,000 จังหวะนี้ไหลกันไปต่ออีกขออีกนิดนึงมีมาต่อไหมครับท่านจังหวะนี้ขออนุญาตจบเลยผม 25,000 25,000 พี่ว่าไงครับผม เอาเรื่องครับผมจังหวะนี้แตกกันไปครึ่งแสนแล้วครับผม สวยงามพระราม8นะครับท่านหมุนสุดท้ายผมจบกันไปเลยแล้วกันครับท่าน จังหวะนี้ผมสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า